มาเอง
มะพร้าวค่ะ
เหรอ
หนักสำหรับป๊าป๊านะ
อ๋อแต่
เบาสำหรับชาโค
อ๋อ เบาสำหรับที่รัก <chuckles>
โอ้ยสับมาไหม
โอ๊ย ลุ้น ๆ ๆ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวมองน้ำมะพร้าวก็หก
เดี๋ยวนะ <chuckles>
มะพร้าวมะนาวก็หกออก
<chuckles>
เฮ้ย
ดูสิ
มันแกนกลางของมันเหรอเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ ตื่นเต้นไหม
มันแกนมันเหรอ
แกนมัน เป็นยังไง อา คือเปลือกมะพร้าวใช่ไหม ไกลหน่อย ไกลหน่อย
อันนี้คือเปลือกมะพร้าวครับ
ใกล้แล้ว
ครับ
นี่สีเขียวนี่แหละแข็ง
ไหน เปลือกมะพร้าว
เขียวเขียวแข็งแข็งเนี่ย
กลิ่นมันเป็นยังไงครับ
อืมกลิ่นกลิ่นน่าขยะแขยงดูนะ
<chuckles> กลิ่นมันเขียว ๆ หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนนี้คือเปลือกค่ะ
ไงคะ
คือเปลือกเปลือกมัน
อืม
ส่วนนี้คือเรียกว่าโล่มะพร้าวค่ะ
โล่มะพร้าว <chuckles> มัน มันคืออะไร คือโล่มะพร้าวคะ
โล่มะพร้าวมันจะปกป้องไม่ให้มะพร้าวมันแตกง่าย
อ๋ออ๋อ
เห็นไหม ข้างบนโล่มะพร้าวเขาเขาก็เรียกว่า
โอ๊ะ <chuckles> กระเด็นใส่หน้า <chuckles>
เปลือกป้องกันมะพร้าว
อ๋อเป็นเปลือกป้องกันมะพร้าว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ถ้าขอดูด
เดี๋ยว
ไว้
รอดก่อนรอด
หลอดหลอดอยู่ข้างรถนะคะ
เดี๋ยวเราจะดูดจากตรงนี้
อ้าว <laughs> ซิบเอาเลย
อร่อยก่อน
เอาเลย <chuckles> ปากแหลม
แล้วเอาลิ้นแย่ๆ
แหย่ ๆ เอาดูซิปากแหลม ว้าย เอาลิ้นแหย่จริงด้วย <laughs> อา
อ่ะ
รสชาติดีนะแม่
รสชาติดีเหรอคะ
สิ่งนี้เรียกว่าเปลือกปกป้องมะพร้าว
อ้าว อ๋อ เปลือก เปลือกปกป้องมะพร้าวมะพร้าว
อร่อยไหมบอกด้วย
อร่อยไหมคะ
หมด
โอ๊ย
อย่างเงี้ยคือหมด
แม่ชิมคำหนึ่งได้ไหม
เอือกเลย
ทำตา
เรียบร้อยแล้วเงี้ย
ได้ยินเสียงดังเอื้อกอะ <chuckles>
เรียบร้อย
หมดไหม ขอชิมคำหนึ่งสิ
หมดแน่
ชิมสิชิมสิหยก
หมดแน่ ขอชิมคำหนึ่งสิ ขอชิมคำหนึ่งสิ
มาชิม มาชิมสิ
อ่ะ <chuckles> ขอชิมคำหนึ่ง
อ่ะ
อืม อร่อย อร่อย
มะพร้าวมะพร้าวมันไม่ได้ออกมาหลายกี่ปีแล้วอะ
ปีที่แล้วยังไม่ได้กินใช่ไหม ปีที่แล้วได้กินไหมคะ หนาวที่แล้วได้กินอยู่นี่
ได้ยินอยู่แต่แต่ว่ามันไม่เยอะมาก
แต่ว่าปีนี้ทั้งปีไม่ได้กินเลยเนี่ย เพิ่งได้กินลูกเนี้ยใช่ไหม
กำลังแบบเนื้อเนื้อกำลังใสเลยสวยเลย
โอ้ยระวังนะคะ เอามีดหนีลูก <chuckles>
ไม่เป็นไร
ไม่จับนะลูกนะ
ไม่มี
ไม่จับมีดนะคะ
กินให้หมดเลยลูกอร่อยอยู่ใช่ไหมฮะ
อร่อย อร่อย <chuckles> ยิ้ม ยิ้มหวาน
ไหนไปชิมบ้างสิหนึ่งเจือหนึ่งจวดสิ
อืม แบ่งไหม เอางี้ดีกว่า
แน่นอนแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อา <chuckles> อะ
อ๋อก็อร่อยของมัน
เออ อร่อยของเขา
แต่เยอะเยอะกว่า <laughs> ซื้ออีก
เออ น้ำมะพร้าวเยอะมากอะ
อืมเต็มแต่
ปะป๊าเมื่อวาน
โอ้ออกเยอะนะ
เมื่อ เมื่อวานหนูซื้อ ยี่สิบ บาท แล้วแบบว่า เออ เขาถามใส่น้ำแข็งไหม หนูบอกใส่น้ำแข็งแล้วกันค่ะ ปรากฏแบบ
จืดเลย
อืม นอกจากจืดแล้วยังได้น้อยด้วย